นอน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กินอะไร กินอะไร ต้องการแค่ร่มแค่นี้ คือเป็นมุมที่เป็นในชีวิตของสัตว์เนาะ คิดว่าถึงเป็นแค่ใบกล้วย แค่ก้านมะพร้าวแค่นี้ วางให้เป็นอ่ะ นี่เราเป็น บางคนก็ยังหวงแค่ก้านนี่ใช่ไหม ตัดไปให้หมู คิดว่าไม่ได้แดกมะพร้าว เขาไปล้างหน้า ไปล้างอะไร ปูคืองี้เนาะ มันเป็นสันดานที่มันอยากจะบอกกล่อมประสาทอะไร แค่กิ่งมะพร้าวเขางอกใหม่ได้ เขาไอ้นี่เติบโตไปเรื่อยๆ <coughs> บางอย่างมันเป็นเหตุ ให้เขาต้มจนเปื่อย ต้มมาที่จน อะไรที่เปื่อย ในสิ่งที่เป็นมุมเป็นขอบก็ยังมีทางที่เป็นเนี่ย ฟักทองทำไม เขากินได้ หมูก็กินได้ คนก็กินได้ แต่ด้ายที่เป็นเนี่ย คือด้าย คือคดีอะไร คือคดีของแม่ผึ้งพุ่มพวงที่เป็นเนี่ย สิ่งที่เป็น <laughs> เนี่ยแม่ของดอนไง นี่แม่เขาเนี่ย นี่คือลูก นี่คือหลักที่เป็นเนี่ย 2 4 6 8 หายไปสอง เก้ามาแล้วละ เขาทางที่เป็นเนี่ย ครอบครัวที่ไม่ต่างคือไงเนาะ นาง 12 คืออะไร เอาลูกเขาไปกินไปแดก <laughs> ดูพี่น้อง พี่น้องด้วย เขาหลักที่เป็นเนี่ย เป็นน้า เป็นน้า ทางนี้เป็นไง เพราะดอนนี่ก็เป็นพี่ของเด็กกลุ่มนี้ นี่คือแม่ นี่ดอนก็เป็นลูกคนโตไง เหลือตัวเดียวที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย จากสามคอกเหลือแค่ตัวเดียว ที่เหลือหายหมดแล้ว เพราะเราคนที่มันอยากจะบอกว่าไอ้คือทีมหมูป่า ทีมที่ว่าเป็นเบี้ยให้กับในสิ่งที่เป็นเนี่ย ภูมิปัญญาของ อะไรคือภูมิปัญญา ภูมิที่ปัน ปันอะไร แต่มึงไม่รู้จักคุณ คุณปัญญา คุณ อะไรคือคุณ อะไรคือภูมิ ภูมิที่เป็นเหมือนกับศาลเพราะศาลหลักเมือง อะไรคือศาลหลักเมือง ภูมิที่เป็น อะไรคือศาลพระภูมิ ศาลที่เป็นเนี่ย เขาเรียกการสื่อสารของไง สิ่งที่ว่าเป็นกาลเวลาที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ความเคารพคืออะไร แม้แต่ปูนที่เป็นเสาของซีเมนต์ก็ยังอยู่ในหลักความเคารพ อะไรคือระบบที่มันเป็นแนวทางของตราบนิรันดร มึงอย่าชั่วนิรันดร คำว่าชั่วนี่คือหลักที่เป็นช้างที่เรียกว่าเป็นผิดตั้งแต่ต้น <laughs> เพื่อนนะ ดูนอนกับพี่ อย่าบอกว่าขอนแก่นไม่มีใจให้กับสิ่งมีชีวิต อย่าบอกว่ามันผิดกับอย่างที่เป็นฆาตกรฆ่านู่นฆ่านี่ โยอีเหี้ยที่มันใช้ให้ทำอ่ะ อันนี้คือตัวใช้ ตัวใช้ ตัวใช้ เพราะชัยโย ชัยโยนี่คือหลักที่เป็นลงท้ายด้วยหลักที่เป็นรักษาชาติ แต่ตัวใช้ อะไรคือไม้ม้วน ไม้ที่เป็นม้วน ม้วนที่ใช้ ใช้แบบไหน ไม้ม้วนกับไม้โท อะไรคือไม้โท คำว่าชัยโยนี่ไม่มีข้างบนที่สูง นี่คือหลักที่เป็นพระจันทร์พระอาทิตย์ อะไรคือชัยกับโย นี่สระโอสระไอคือไม่แตกต่าง แต่พวกมึงอะไรคือใช้ สิ่งไม้เอกไม้ตรีดูของ สปป. เนี่ย มึงเอาในสิ่งที่เป็นไม้โทนไปไว้ข้างบนหัวเขา อะไรคือหยินหยาง อะไรคือช้างนี่ไม่ต่างจากพระอาทิตย์ โทษ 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 คนที่เขามาตัดหญ้านะ ไม่รู้ว่า คืออย่าให้มันเสียหายต่อแนวเป็นอาชีพการงาน เพราะสิ่งที่เป็นแนวทางของคนที่มันมามั่ว มั่วที่อะไร เขาตัดที่อะไร มันตัดต่อ ตัดต่อพันธุกรรม ตัดต่อทุกอย่าง อะไรคือตัดที่ต่อ ต่อในสิ่งที่เป็นเนี่ย ต่อให้นี่มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยอันนี้เขาได้ เพราะเขามาต่อ ต่ออะไร ต่อแขนต่อขาเลยฮะ เขาว่าต่อหัวเสือ อะไรคือต่อหัวเสือ ต่อที่ว่าเป็นเนี่ย ทออะไรคือทอที่ไม่ต่างจากทอชอ ทอชอที่เป็นเนี่ย คือฐานที่เป็นเนี่ยของชอ ชอเลเบิร์ที่เป็นเนี่ย ฟรานซิส ฟรานซิสที่ไม่ต่างจากฟรานเซส เป็นกัน ซาลา อ่ะ ไม่กินเหรอ เอาดิ แล้วแต่ บีอ่ะ นี่คือบีที่เป็นเนี่ย ไม่ต่างจากน้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่า น้ำอ่ะที่เป็นที่พึ่งให้กับในหลักที่เป็นเนี่ย ผมว่าบีคืออะไรอ่ะ คือหลักที่เป็นบับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบีที่เป็น กินเลย โอ้ น่าจะให้ดอนกูก็ลืม ต้นนี้ดอกสวยๆ ดาว ว่าไง รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง แป๊บนึง ชึบ